เรามา unbox Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด กันนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ เป็นรุ่นความจุ ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ที่นี่ เดี๋ยวนี้ใครๆก็แบบอะไรนะ ไม่ใช้แบบพลาสติกนะจริงๆ แต่จริงๆเขาห่อพลาสติกมา โอ้ยโอ้ยตกใจตกใจ ใส่ชาร์จ แล้วก็นี่นะครับ แล้วก็คู่มือต่างๆ อันนี้ก็มีเข็มจิ้มซิมนะครับ หมดแล้ว ผมซื้อมาจะเป็นตัวสีแบบมิ้นท์ๆหน่อยนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัว Exclusive ที่ขายเฉพาะ Samsung Online Store นะครับ เห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยบางกว่าบางเทียบกันดีอ่ะ นี่เทียบกับตัว Adapter Type C เนี่ยจะเห็นเนี่ยพอร์ต Type C นะครับ นี่พอร์ต ยู เอส บี Type C หลักๆนะครับ อันนี้ลำโพงเครื่องบางมาก Type C นี่คือเต็มๆที่แล้วนะครับ ส่วนด้านบนก็มีช่องสำหรับจิ้มเข็มจิ้มซิมนะครับลำโพง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพวกไมค์ตัดเสียงรบกวนต่างๆนะครับ ด้านข้าง ก็จะมีตัวปุ่ม power เพิ่มลดเสียงนะครับ อันนี้นะครับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra สดๆเลยเนี่ยเทียบความบางดู ใครสนใจรอชมรีวิวที่ NotebookSPEC เร็วๆนี้นะครับ เราไม่ได้รีวิวแบบมือถือนะ แต่เราจะมารีวิวการใช้งานว่าใช้งานแบบ พี ซี ต่อจอต่อคีย์บอร์ดเมาส์เป็นอย่างไรครับ